สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พายางรอบบ้านอีกแล้วค่ะเพราะว่านวดแขกได้แล้วไปไกลก็บ่ได้เนาะพี่น้องค่ะ พ่อใหญ่ก็บ่ทันเลิกงานนวดแขกได้แล้วก็เลยมายางว่าสิมายางเก็บหญ้าเอ็นยืดไปอะนะ ไปเฮ็ดครีมไปทนวดให้แขกพี่น้องค่ะเพราะว่าสิอะนะเก็บจังซั่นแล้วก็ไปผสมกันกับครีมสุปีค่ะ แต่ผัดมาเห็นผักติ้ว ผักติ้วที่เฮาเคยเก็บนะคะงามงามกำลังงามพี่น้องค่ะแล้วสิเก็บไปต้มใส่เคียงในไก่ตับมีตับไก่กับหัวใจไก่สิเก็บไปต้มใส่อะนะเคียงในไก่ให้น้องปลาค่ะกำลังเป็นดอกกำลังงามค่ะมาเบิ่งกันเลยพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิพาเก็บค่ะ แดดดีดีจักแดดอย่างดอกแดดฝน แดดฝนเดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็บดพี่น้องค่ะ อันช่วงพักยก มึงเนี่ยกำลังงามค่ะอ่อนๆ ต้มอ่อนๆเลยนี่ค่ะ แซ่บซะโอ้ยยังท่านได้มีเห็ดให้แกงใส่เนาะ ช่วงมีเห็ดให้แกงใส่นี่ผัดสิอยากแก่ดิบ้านนี่ แก่หนีเฮาดิบ้านนี่คันช่วงนั้น คือผักติ้วบ้านเฮานี่แหละค่ะส้มไปลอย กินกับ อีหยังกะล่ะ กินกับซุปหน่อไม้เนาะ กินก็โอ้ยซื้อว่าข่อยเก็บผักอันนี้แล้วข่อยไปเก็บอันน่ะหญ้าเอ็นยืด ผักอันนี้ข่อยสิบ่เหี่ยวแตบแต่งติบาดนี่พี่น้องเอ้ย ผักติ้วข่อยสิบ่เหี่ยวซะหรือ เหี่ยวก็สร้างเถอะเนาะเฮาอะน่ะเอาไปตั้งใส่น้ำคืนก็คืนดอกค่ะลางเที่ยบ่ได้กลับมาทางเก่าบ่แม่นหยังเดะ ลางเที่ยย่างอ้อมไปทางพุ่นแล้วไปเก็บทางพุ่นไปเรื่อยๆเห็นมันงาม เลยสะอ่อน กำลังยอดงามค่ะ มื้อนี้ นี่ค่ะ ยอดอวบๆเลย ของฟรีจากธรรมชาติพี่น้องค่ะ ของฟรีจากธรรมชาติ โอ้ยกำลังอวบดีค่ะ บักหำไปโรงเรียน ยายๆถามว่าบักหลาไปไสบ่เห็นโดนแล้ว บักหลาไปโรงเรียนเด้อค่ะเด้อบักหลา เปิดเทอมบักหลาไปโรงเรียน คันอยู่นำก็บ่ได้เก็บดีดอกพี่น้องเอ้ย ญาติตัวญาติเป็นมือกล้อง ญาติสุแนวอยากเป็นสุแนวอยากเฮ็ดสุแนวค่ะ เด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ โอ้ยกำลังอ่อนๆพี่น้องค่ะสุบได้บ่หนอ ผู้ใดเคย ผู้ใดเคยกิน ผู้ใดเคยกินข่อยก็เคยแต่แกงเนาะ ผู้ใดเคยกินซุปได้บ่นอซุปได้คือผักติ้วบ่นอแนะนำมาได้เด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์แนะนำมาเนี่ยค่ะ มันอ่อนไหมเป็นตาแซ่บนี่ไหมข่อยคิดว่าสิซุปได้เด้พี่น้องเอ้ย สิซุปได้เด้ข่อยคิดว่า คุณน้ำเอ้ยคุณน้ำเคยซุปปะ คันเคยซุปคอมเมนต์มาเด้อคุณน้ำ คอมเมนต์มาแน่จ้ามาแนะนำกันเนี่ย ของกินดีๆจากธรรมชาติของฟรีเนาะพี่น้อง บ่ได้ซื้อบ่ได้หาค่ะ อุ้ยไปเอาทางพุ่นน้ำเฮา เสร็จละเหลียวมาว่าคัน กำลังอ่อนๆ เปาะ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  นี่ ก่อนนี้บ่คันได้ขึ้นอยู่ มื่นตุลยตกภู นี่ค่ะ กำลังไหล แต่ว่าหังนะมึงในดอกหญ้าเอ็นยืด ดอกหญ้าเอ็นยืดพี่น้องค่ะอุ้ยอุ้มนี่อุ้มนี่ อุ้มยังไหล ได้กำบักใหญ่หนึ่งแล้วพี่น้องค่ะ จะพอแล้ว แช่แข็งไว้ได้บ่บู เพราะว่าจักน้อยสิแก่เหมิดเด้อค่ะ จักน้อยสิแก่เหมิดโอ้ยอ่อนๆเลยค่ะพี่น้อง อ่อนๆเลยจ้า เป็นตาซุปแซ่บแม่นแกงคือนะเฮาแกงอีหยังที่เฮาใส่ประกันนะ ผักติ้วผักหยังแกงเขียดจะนาเนาะ แกงเขียดจะนาสดน้ำเนาะพี่น้องค่ะ ป้าวันนี้เฮาย่างไปอะนะ ไปเบิ่งกันหญ้าเอ็นยืดทางพุ่นมันสิงามไป มันนั่นมีฝนมาแน่แล้วค่ะ โอ้ยพุ่นอุ้มหนึ่งเอาอุ้มนี่กันงามๆ นี่ ดอกไม้ก็งามดอกหญ้าบ่แม่นดอกไม้ ดอกหญ้า อันนี้ฝรั่งเขาเจ้าก็เอิ้นหญ้า โอ้ยเสียงเขาเจ้าเฮ็ดอันเสาไฟ ฝรั่งเขาเจ้าเอิ้นหญ้าเขาก็เอิ้นผักค่ะ แต่เขาเจ้าก็กินเด้ฝรั่งเขาเจ้าไปเฮ็ดสลัด งามหลาย มีบ่ทางนั้นหมดแล้วค่ะ หมดแล้ว หมดแล้วพะนะย่างกายมานี่ซะมา งามแท้ นี่แก่แล้วบ่เอาเอานั่นอ่อนพี่ งามเลยพี่น้องอ่อนอ่อนหักเปาะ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 อยู่ค่ะ โอ้ยซุ้มทางในบ่ได้บูเข้าไปเอาดอก อยู่ไหนโพด นี่ ข้างทางก็เลย ซุ้มหนึ่งกำลังสิขึ้นยอด ได้กินอีกโดนอยู่ค่ะ ได้กินอีกโดนอยู่โอ้ดอกไม้นี่คืองามแต่นี่ดอกหญ้า พาพี่น้องชมสวนเนาะค่ะโอ้ยคุณน่ะ คุณน่ะคุณน่ะกำลังงาม นี่ กำลังสวยเลยจ้า บ่เดเข้าไปดอก กำลังสิเป็น กำลังเป็นอันนะ กำลังหัน แตกยอดค่ะกำลังแตกยอด กำลังแตกยอดเลยโอ้ยเข้ามางวดก้อนมัน2 อาทิตย์ก้อนแล้วเนาะ มันนี่มันก็เลยงาม พอมางามพี่น้องค่ะ กำลังงาม ซ้ำสิหากินผักพี่น้องค่ะ ย่างอ้อมบ้านก็ได้กินแล้วค่ะ ย่างอ้อมบ้านเขาก็ พอได้อยู่ได้กินเนาะค่ะเนาะของฟรีจากธรรมชาติสวยๆงามๆ ปลาสนน้อย ปลาสนน้อยเขาเจ้าปลูกไว้ตะข่าย เดี๋ยวสิพาย่างไปเอาหญ้าเอ็นยืดเดี๋ยวไปฮอดหญ้าเอ็นยืดเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ มาเห็นยอดสะเดาสมงามแต่พี่น้อง หอมเก่าเด้อค่ะเด้อหอมเก่า ที่เก่าที่เก่าเขาเจ้าตัดออกมาละ โอ้ยแดดดีเลยมือจังสิ อยากไปสอนกุ้งมาก้อยเนาะพี่น้องค่ะอยากไปสอนกุ้งมาก้อยกินกับยอดกระเดานี่ ยอดสะเดา อ่อนๆงามๆเลยจ้าเขาเจ้าตัดออก เขาเจ้าตัดออก บ่ให้มันขึ้นสูง มันละงาม โอ้ตายโทษด้วยค่ะ โอ้ย มือขับประตูอีกแล้ว มือข้าพเจ้าเอง ถ้าได้ภาพดีๆกับสีก็เป็นข่อยดอกคือพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าตัดออกแล้วงามให้ นี่ค่ะ อ่อนจัวดัวอยู่ อ่อนๆเลยจ้ะ แกงอ่อมแซ่บเป็นตาหน่าย ลองแกงอ่อมมึงเด้อค่ะเด้อ แกงอ่อมนี่แซ่บค่ะ แซ่บหลายแกงอ่อมพอแล้วค่ะ ของอยู่กับบ้านกินย้ำใดก็ได้เอาย้ำใดก็ได้ค่ะบ่จำเป็นต้องเอาไปหลายเนาะค่ะเนาะ ไปเอาไปเบิ่งหญ้าเอ็นยืดเฮาต่อคุยยอดนี่คืองามแท้นั่น นี่ ไปตัดใจไปเลยค่ะ ขนาดย่างไปย่างมาพ่อบอกยมฝรั่ง อยู่ข้างหัวนี่ เก็บสิคะรออะไรเหมือนแซ่บแซ่บเอามีหอยบักทันน้อยแล้ว มีหอยบักทันมีหอยบักทันบักทันฝรั่ง เดี๋ยวสิพาให้เบิ่งบักทันฝรั่งพี่น้องค่ะ มันทันได้หน่วยใหญ่ปานใดอยู่หมองนี่ นี่บักทันเดี๋ยวโอ้ยวางกระตากันสิได้หมู่เจ้าเบิ่งคักๆนี่เขาเจ้าเอิ้นบักทันฝรั่ง หรือลูกพุ้นลูกพุ้นฝรั่งนะคะ เดี๋ยวสิเอาไปซิมเบิ่งคันมันพอดองแล้วสิเก็บไปให้ยายเฮาดอง สิเก็บไปให้คุณยายดองคุณยายแล้วจังดองแซ่บเดี๋ยวเก็บเอาหมากอันนี้กันเก็บเอาหมากกันนะ บักยมฝรั่งก็ยังเก็บบ่ลูกโอ้ยว่าละกะซิมกันเด้อ มันนั่นส้ม นี่ค่ะ นี่ มันสิเป็นลูกพุ้นอันนี้มันสิน้อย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 เดี๋ยวซิมมันก็ พี่น้อง สมแล้วสมแล้ว สมแล้วค่ะสมแล้ว โอ้ยแซ่บก็บักยม แซ่บก็บักยมความสมมันสมก็บักยม เก็บผสมกันไปเลยจ้ะ เดี๋ยวที่ถามคุณยายว่าละเราไปถอนแขวมาเอะ คุณยายไปถอนแขวมา ถิ่มลงกระต้านี่ละรวมกันไว้นี่แหละ อย่างก็เลย มีแต่ของกินดอกบ่มีแนวเบื่อ คุณยายไปถอนแขวมา3 เล่มเมื่อก่อนนี่ เพิ่นไปถอนแขวมา บัดนี้นะเขาเลยสินัดไปถอนอีก3 เล่มทั้งเทิง ตะลิตุน ค้างบวมมืดโทรหา เดี๋ยวจะอันเดียวให้มัน เดี๋ยวจังสิไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งจังซุมนั้นจังหลายอยู่ในสวนเลยซุมนั้นเดี๋ยวสิเก็บไปให้คุณยายดอง แต่ว่านำข้างทางนี่มีหมดค่ะมันทางสูง พุ่น ขึ้นไปสูงๆนะแม่นหมดมื้อนี้เก็บไปพอได้กินส้มซะก่อนมื้อนี้ เก็บไปพอได้กิน บักส้มแก้หายยาก แก้ยากอันนี้มันยังน้อยๆอยู่ แต่ก็ส้มนะ เออนะ น้ำลายแตก น้ำลายแตกน้ำลายแตนพี่น้องเอ้ย โอ้ยเกิดมาเตี้ยต่อปอปะไปเบิ่งต้นไม้เฮาบางเทียมันได้อีกอันนี้มันสูงโพด น้ำบักยมฝรั่งปักข่อยกระพอง เห็นขอบห่วงสิบ่แม่นหนาวเด้อพี่น้องฮ้อน เพราะว่า แดดอยู่เดนมาร์กนี่มันต่ำพระอาทิตย์มันต่ำแฮง พระอาทิตย์ต่ำแฮงละเฮ็ดให้อันเผาเฮาอันแหม ฮ้อน ยังว่าพ่อใหญ่แล้วหัวกวนได้ข้างนอกทางนอกกันเองสิแล้วว่าเจ้าหนาวหรือเจ้าฮ้อนข่อยฮ้อนฮ้อนเจ้าคือหุ่มคักแท้ เทิงเหลียวหาบักกัน ว่าสิซิมัน บักทัน บักทันฝรั่ง ส้ม แซ่บ แซ่บค่ะแซ่บ พอส้มแล้ว ส้มแล้วพอนี่แล้ว เด็กน้อยนักเรียนเลิกแล้วไป พอดองแล้ว รออีกจักหน่อย ให้เนื้อหลายก็นี่ แซ่บแซ่บ ดอกนี้อย่างนี้ที่งามไปแต่ไปชุบแป้งทอดกินทีเดียว เห็นอย่างก็ดิกินหมดเด้อข่อยค่ะ ไปเก็บหญ้าเอ็นยืดหับน้องน้ำเด้อ <laughs> น้องป่าพอดีน้องป่าเลิกโรงเรียนผ่านกัน <laughs> ก็เลยว่าแม่สิย่างไปเก็บหญ้าเอ็นยืดหับน้องน้ำสนดอกว่า อุ้ยหมากอันนี้นานได้ใหญ่นานได้สุกแล้วนี่สิพาพวกเจ้ามาเก็บเบิ่งอุ้ม หมากหิมแบะติเขาเจ้าเอิ้น คือจังหมากมอนบ้านเฮานี่พี่น้อง คือจังหมากมอนนี่ค่ะดอกเต็ม หน่วยก็เต็มฮอดยามหน่วยใหญ่หวานๆซะละ มาก็บักหำละมัน จอดเก็บนี่ซุมื้อซุมื้อตะกี้มาส่งนางไปโรงเรียน โอ้ยแดดเลยพี่น้องไปเบิ่งหญ้าเอ็นยืดกันเฮามันสิมีบ่ พ่อหญ้าหวานพี่น้องค่ะ พ่อหญ้าหวาน เนี่ย เลยสิแก้ทิ่มเกือบบ่เห็น มันบ่ได้ย่างทางนี้เนาะบ่คือตะกี้ย่างมาส่งบักหำย่างมาส่งบักหำซุมื้อย่างส่งย่างหับซุมื้อค่ะ เนี่ย โอ้ยถึงกันนี่ ถึงกันนะอีหยังก็ล่ะ ต้นตำแย สิให้เบิ่งนำกัน คันบ่หักอันนี้ออกมันบ่เห็น มึงเนี่ยค่ะ แก่หมดแล้ว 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 ยังได้อันนี้อยู่นี่ อันนี้ยังได้ค่ะ ยังอ่อนอยู่ หลายหลายเบิ่งเนี่ยค่ะ หลาย หลายต้น แต่ว่าหังอยากแก่แล้ว หวานสมชื่อเด้อค่ะเด้อ อันน่ะ อีหยังก็ล่ะ พี่บุญมีว่าเอาไปปลูกอยู่เฮือนยาย แม่นอยู่ พี่บุญมีเป็นตาไปปลูก งาม ดอกเพิ่นงาม กินได้พร้อม ดอกงามพร้อม กินกับป่นกับตำบักหุ่งได้หมด กินดิบได้นี่ มีต้น หลายต้นอยู่ค่ะ หลายต้นอยู่ แต่ว่าอันแก่ก็สิเอาบ่ได้เนาะ หักหญ้าลงก็จั่งสิ ให้เจ้าจั่งสิเห็นนำกัน โอ้ย ตำแย หมาม้วย หมาม้วยค่ะ หมาม้วย ต้นนี้แก่แล้ว ต้นนี้แก่หมดแล้วค่ะ ต้นนี้แก่ ห้วย รวมกันหลายผักนี่ก็ได้กินเป็นแก้มป่นแก้มแจ่วแล้วอยู่เด้อค่ะเด้อ โอ้ย อันนี้หักเอาแล้วเนาะ มีอีกบ่ มีอีกไหม มีอีกไหม อ้าว นี่ต้นหนึ่ง ได้บ่นี่ โอ้ นี่แหละเพิ่นว่าของดีอยู่ใกล้ตา แต่ว่าเพิ่นว่าอย่ามองหาสิ่งที่ขาด เดี๋ยวจะพลาดสิ่งที่มี เนาะพี่น้องค่ะ อันนี้แก่แล้วค่ะ ไปแต่ทางไกล บ่เบิ่งทางใกล้จักเทื่อ ของดีอยู่ใกล้ๆนี่ มีอีกบ่คะ มีอีกไหม มีอีกไหม ไปค่ะพี่น้องค่ะ ไปพ้อจั่งสิเก็บให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มาพ้อนี่อ่อนๆ เอาอีกก่อน อุ้ย นี่ค่ะ อ่อนๆ เนาะ โอ้ย ผึ้งตอม อันนั้นดอกไม้ผึ้ง ผึ้งอยู่พี่น้องเอ้ย มาค่ะ มาฮอดบ้านแล้ว บ่ได้ซ้ำหญ้าเอ็นยืด เพราะว่าหญ้าเอ็นยืดมันต้องรอให้ฝนหึมๆ พี่น้องค่ะ ต้องรอให้ฝนตกหลายๆ จั่งสิได้ แต่เฮาได้สะเดาเนาะค่ะเนาะ ได้หญ้าหวานมาค้ำหนึ่ง ตรงนี้ผักข่อยเหี่ยวมืดสิว่าเสียนะมันแดดแฮงพี่น้องค่ะแดดแฮงได้หญ้าบานมาจากดอกบุ แดดแฮง สะเดาก็เหี่ยวเอาใส่น้ำไว้เดี๋ยวก็คืนค่ะ จุ่มน้ำไว้เดี๋ยวก็คืน เอาโทรศัพท์ดีนะบ่โทรศัพท์ลงน้ำพร้อม คันมันเทบึ้มนี่แม่นไปหมดเลยโทรศัพท์ค่อย ได้ผักสะเดามาไว้ถ้าอ้อมค่ะไว้ถ้าลวกไว้ถ้าอ้อมเนาะค่ะเนาะ กับผักติ้ว คิดบ่ออกโอ้ย กับผักติ้วฝรั่งจ้า ผักติ้วฝรั่งก็ได้หลายอยู่ค่ะซุ้มกำลังงามก็มี ก็เลยว่าได้เก็บมาหลายเก็บมาแต่พอ สิต้มส้ม เก็บมาแต่พอสิต้มส้ม ใส่เครื่องในไก่ให้น้องป่า น้องป่าสิกินเครื่องในไก่หรือสิกินอัน น่องไก่ สิกินหยังสิกินน่องไก่หรือสิกิน
น่องไก่
น่องไก่เอ้ยบ่แม่นน่องไก่น่ะเอิก
เอิกก็ได้
หน้าอกไก่สิเดียวเปียวหน้าเอิกไก่มาไว้ให้มาไว้แต่อันต้มให้น้องป่าพอดีได้ผักติ้วบักส้มแทน บักขามแซ่บ แช่น้ำเย็นไว้ก่อนพี่น้องค่ะ ผักกระเดาก็ได้ยุกกำหนึ่งได้แกงอ้อมหนึ่งผู้เดียวเพราะว่า น้องปลาบ่มักกินขมน้องปลากินน้ำบ่ได้กินผู้เดียวอ้อมน้อยๆเอาเจาะ อ้อมน้อยๆเอาเจาะพอได้กิน คาบเดียวค่ะกินหลายบ่แซ่บเฮ็ดหลายบ่แซ่บคันเป็นแล้วกินเก่าก็บ่กินเด้ เป็นจั่งซั้นนิสัยหั่นน่ะ ก็ได้บักยมมากำหนึ่งบักยมกับบักทันน้อย ก็ได้กินส้ม นี่แหละค่ะผักเขาได้มื้อนี้เนาะ ผักฟรีย่างเลาะบ้านก็ได้กินแล้วค่ะ อุ้ยฮ้อนไรแป้งเปิ้งกับบ่พอจักเทื่อเด้อพี่น้องค่ะครีมกันแดดโปะแล้วเลย แหล่ว่ามัน ดากลิงเลยฮอดยามฮ้อน ฮอดยามฮ้อนแหล่ว่ามันดากลิงพี่น้องค่ะ ซ้ำนี้ก็ได้กินแล้วจ้ะซ้ำนี้ก็ได้กินแล้วผักข้าวเนาะคันย่างอ้อมบ้านซ้ำสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องค่ะ ผักหญ้าเอ็นยืดรออีกประมาณรอเบิ่งฝนให้มันเฮิมๆก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิพาไป ตัดเอามาเฮ็ดอัน ยานวดค่ะเพราะว่าคันนี้ยาเอ็นยืดผสมมันก็เสียนะแก้ปวดแก้เมื่อยกล้าม คลายกล้ามเนื้อเนาะค่ะเนาะ มันเสียนะซอยได้หลาย สั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็ พาเก็บผักอ้อมบ้านเนาะค่ะเนาะ ซ้ำเห็นเนาะค่ะเนาะผักอ้อมบ้านก็มีให้เฮากินได้ค่ะ เพราะว่า เฮาต้องกลับมา นวดแขก มันมีแขกจองมันก็เลยบ่ได้ไปไสถึงพ่อใหญ่บ่ได้หยุดงานค่ะพ่อใหญ่บ่ได้หยุดงานพ่อใหญ่หยุดงานเสาร์อาทิตย์จังสิได้พาไปหาเก็บผักบุ้งผักหยังเนาะค่ะเนาะคันได้ไปทะเลาะทะเลก็สิไปสอนกุ้งเก็บหอยตามภาษาพี่น้องค่ะสั่นละค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะโชคดีมีเงินใช้รวยๆสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ